I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Animal 2048 Merge Number World เจ้างูตัวเลขเขมือบรวมร่าง นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้างูตัวยาว หรือเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ที่จะมีตัวเลขอยู่ตรงหลัง เราจะต้องค่อยๆกินสิ่งต่างๆ แล้วก็ค่อยๆเอาตัวเลขเหล่านี้มารวมกันเพื่อให้ตัวยืดยาวมากขึ้น แม่เป็นเจ้างูติดล้อซะด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะครับ ไปเลยเพื่อน ตอนนี้เราจะต้องทำการเล่น มาแล้วเพื่อน เริ่มมาเป็นงูวินี่2บวก2เป็น4เป็น8นะผม ตอนนี้งูของเราก็หัวเบลเลอร์เทอร์ครับผม เราจะต้องกินตัวเลขให้แบบว่ารวมร่างได้เยอะๆ โอ้โห นี่ใจเย็นเพื่อน ขอทำการจู่โจมได้ไหมเอ่ย มันวิ่งไวเหลือเกิน กดแท็บ พุ่ง speed เขมือบว้าย first blood โอ้โห ตอนนี้นี่เก็บเหรียญนะผม แม่เจ้างูของเราเป็นเจ้างู64อุ้ยเก็บอันนี้ดูโฆษณาได้อะไรเพียบเลยนะ มาเลยเพื่อน เจ้างูตัวใหญ่ของเราตอนนี้128แล้วก็เขมือบ นี่ตัวเลข32 64โอ้โห ค่อยๆไปเรื่อยๆแม่เหล็กดูดนะผม แล้วก็นี่กดแท็บ พุ่งได้อย่างรวดเร็วอุ้ยด้านขวาบนเหมือนจะมีว้ายนี่มันอะไรวะเนี่ยมียมทูตตัวใหญ่ เอาละพุ่งต่อผมเขมือบเฮ้ยสังหารเรากำลังจะเป็นที่หนึ่ง เขมือบเจ้าลูกเจี๊ยบ <laughs> นี่ตัวเริ่มใหญ่ตอนนี้ต้องรวมให้ได้โอ้โห512มาละเพื่อนไปเลยเพื่อนงับงับงับ ตอนนี้นี่เจ้างูของเราตัวโตมากอุ้ย นี่มันยีราฟครับผมอุ้ยชนละมึนเฮ้ยมาทูดโอ้ยเกือบโดนฆ่าครับผมอุ้ยเจ้าตัวเมื่อกี้เรียบร้อยไปแล้วนะ <laughs> แม่เหลือแต่แบบเศษชิ้นส่วน มีหมดเวลาไหมนะเฮ้ยตอนนี้สังหารเจ้าหมาน้อยแล้วก็เก็บเงินนะผมว้ายเจ้าเป็ดดูสิโอ้เขมือบตัวมันได้ครับผม ตัดกำลังพลังค้อนทำอะไรได้เอ่ยเฮ้ยโอ้ยทุบทุบทุบ พุ่งไปทุบหัวมัน <laughs> เรียบร้อยสิ้นชีพ เอาเรื่องเหมือนกันอุ้ยตรงนี้อาหารเพียบกินกินไปก่อนเจ้างูของเราเริ่มจะตัวยืดตัวยาวเป็นงูแบบว่าตัวเลขที่แปลกประหลาดดีจริงๆเลยนะไป เจ้างูผู้หญิงต่อไปก็เจ้านี่ด้วย กัดตัวมันขาด ร้องไห้อุ้ย 2,000 กว่ามาแล้วเพื่อนอุ้ยดูแต้มของเราเฮ้ยยิ่งใหญ่จริงๆงา บ ไอตัวนี้นี่แม่แต้มอย่างเยอะเฮ้ยแตงโมอะไรวะเนี่ย64แต้มครับผมเอาละตัวนี้เขมือบได้เรียบร้อย โล่ป้องกันครับผมอุ้ยเกือบโดนยมทูต เฮ้ยขอเขมือบอุ้ยอุ้ยฉลาม ก็อุ้ยขยี้กันแบบเมามันเหลือเกินมาตอนนี้ 16,000อุ้ยเขมือบยีราฟเฮ้ย ฉลามถ้าสมมุติเราตายนี่จะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห game over เราก็จะได้เงินแม่มาอัปเกรดอะไรต่างๆนี่อัพคอแล้วก็อัพแม่เหล็กกลับบ้านเฮ้ยนี่มันโอ้โหมี skin แบบว่าหลากหลายเลยนะเนี่ยนี่ไม่ว่าจะเป็นเจ้านกแก้วเจ้าหมูโอ้เจ้าเป็ด ฉลามก็มีเหมือนกันอุ้ยเจ้างูสีชมพู นี่ไดโนเสาร์สุดน่ารักแล้วก็ยูนิคอร์นมีวัวมีปูด้วยล่ะไอ้นี่เหมือนจระเข้หรือว่าไดโนเสาร์นี่มีหมามังกรนะผมอยากจะลองแบบว่าหลายๆตัว ดูกันเลยนะทุกคนมังกรดิเพื่อนแม่ต้องโหดๆครับผมไหนดูซิเข้ามาดู skin ตรงนี้กันได้เลยนะ มี skin แบบว่านี่มีเอฟเฟกต์กันด้วยเอฟเฟกต์อะไรต่างๆดูร้านค้าหน่อยสิ อันนี้น่าจะใช้เงินในการซื้อตอนนี้ก็ play เลยเพื่อนมีด้วยกันหลายโหมด Survival เมื่อกี้แล้วก็มี Hunting ฆ่าศัตรูภายใน90วินาทีอุ้ยคูณ64ครับผมเริ่มมานี่เติบโตมาเลยเพื่อนตอนนี้ เจ้ามังกรของเราหูยเริ่มมานี่มี barrier คุ้มกัน ตอนนี้ลำตัวยืดยาวเล็กน้อย โอเค กำจัดโอ้โหยูนิคอร์น first blood ไปเลยฮีเจ้างูมังกร ลิ้นโอ้โหเป็น2แฉกครับผม256แต้มครับผมตอนนี้มีคูณ2อยู่ตรงนี้ด้วยเก็บคูณ2แล้วก็รีบออกกำจัดพวกมัน ไล่ตามครับผมว้า ตัวอย่างยาวตัวอย่างใหญ่เจอมังกรเหมือนกัน มาเผ่าเดียวกันนะผมกัดหัวแตกด้านซ้ายกินฉลามแล้วก็กินเจ้าม้าตัวนี้ triple kill อันดับหนึ่งไปสิ กำจัดได้โคตรเยอะว้า 1,200 กว่าครับผม หัวเบลเลอร์เทอร์เริ่มจะหัวโตหัวใหญ่ โอเคด้านขวาล่างยังมีอีกนะ มาเดินทางครับผม เฮ้ยโล่ของฉันอย่ามายุ่ง finish โอ้โหได้เป็นพันนะผมเงินโคตรเยอะคราวนี้ลอง skin อะไรกันดีเอ่ยไอเคละกันนะเพื่อนไอเคมาแล้วจ้า ครั้งนี้เล่นแบบว่าโหมด hunting กันเหมือนเดิมควรจะเติบโตดีไหมเอาละเพื่อนตอนนี้ มาเจ้าจระเข้เขมือบ จระเข้หัวโตแม่เขมือบเจ้ามังกร ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไป ฮิปโปอุ้ยชนกัน เพราะว่าแต้มพอๆกันเลยนะเฮ้ยไอ้นี่มันตัวเล็กตัวเล็ก โดนเขมือบยังเหลืออีกหลายตัวเร่งความไวครับผมเฮ้ยรองเท้าติด speed ครับผมแล้วก็พลังค้อนทุบอย่าติ้งโอ้โห แม่ถึงก็ตัวโยกมีเกราะป้องกันกันอีกพุ่งเข้าไปโอ้โหใช้ค้อนทุบ ทุกตัวหัวแตกหมดยับยับ ทุบล่วง ไอ้นี่ด้วย พุ่งเข้าไปเขมือบหน้ามัน ตัวสุดท้ายครับผมวิไตรเซราท็อปจัดไปเลยเพื่อน งับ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  โดนเขมือบไปซะยังเหลืออีกหลายตัวที่น่าเล่นเลยนะ คราวนี้ลองเป็นเจ้าฉลามกันบ้างละกันนะลองเล่นธรรมดาละกันนี่โหมดนี้ครับผมโหมดนี้ก็จะทำให้เรานั้นได้แบบว่าตัวใหญ่ที่สุดอุ้ยกินชีสไม่ได้ตัวเล็กเอาละเก็บสี่เก็บสี่ฟรืบคูณ2 32หัวเบลเลอร์ไล่เขมือบตูดมัน เอาให้ ใจเย็นเพื่อน กินจากตูดกินจากท้าย เรียบร้อย ชน เขมือบหน้ายับ เอาดิเฮ้ยโอ้โหโอ้โหกลืนกินทั้งลำตัว โอเคนะครับผมก็ ถือว่าเป็นเกมที่แม่เล่นได้เพลิดเพลินแปลกๆดีเหมือนกันนะเกมนี้สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะทุกคน รับรองว่าเพลิดเพลิน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ